Game of the Year Award เพิ่งจบมาสดๆ ร้อนๆนะครับ แต่ว่าเกมการ์ดของเรานั้นก็แทบจะไม่มีบทบาทในงาน เว้นแต่ Pokemon ที ซี จี Pocket ที่ไปได้ไกลในการเป็นนอมินีสาขาเกมมือถือแห่งปี วันนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่แนวเกมที่เรารัก นี่คือเกมการ์ด of the Year Award จากผมเอง MSK มาดูกันว่ามีเกมอะไรอยู่ใน list ของผมบ้าง โดยรายชื่อเกมทั้งหมดนี้นะครับ ผมยังไม่ได้รวมเกมออฟไลน์นะ แล้วก็บางเกมผมอาจจะไม่ได้เล่นจริงๆ ผมก็เลยอาจจะไม่ได้หยิบยกมา แต่พยายามที่จะยกมาทุกเกมการ์ดที่ยังเปิดให้บริการในปัจจุบันละ เรามาเริ่มกันจากสาขาแรกครับ สาขาที่ หนึ่ง นี่คือสาขาความ balance และ meta ที่ดี สาขานี้เนี่ยผมเลือกไม่ถูกเลยครับ เลือกไม่ถูกเพราะว่าเกมการ์ดปัจจุบันเนี่ย meta มันบัดซบทุกเกม โดยผู้เข้าชิงสาขานี้นะครับมีอยู่ สาม เกมคือ หนึ่ง Marvel Snap
Oh, snap.
สุดยอดนวัตกรรมในวงการ cardgame ครับ จบไวใน สาม นาที โด่งดังทั้งในแง่gameplay แล้วก็ Developer ที่ค่อนข้างหิวเงิน Marvel Snap ครับไม่ได้มีแค่ความสามารถการ์ดเท่านั้นครับ แต่ยังมีlocation ที่สุ่มขึ้นมาระหว่างเกมที่จะทำให้คุณหัวร้อนไม่ซ้ำกัน ความดีอีกอย่างของตัวเกมนะครับ มีสิ่งที่เรียกว่า Over the Air Update หรือก็คือ โอ ที เอ ที่ปรับสมดุลการ์ดนะครับทุกๆ สอง สัปดาห์ ปรับกันไม่พักเลย ผู้เล่นเองก็งงนะครับว่าเฮ้ย dev เองจะปรับอะไรมานักหนาวเนี่ยแล้วปรับไม่ค่อยจะตรงจุดเลยนะสองนะครับคือ Pokemon ที ซี จี Live Pokemon ที ซี จี Live นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามีเกมเกมนี้อยู่ เพราะว่าคำถามเดียวสำหรับเกมนี้สำหรับผมนั่นก็คือช่วยเปิดให้คนเอเชียได้เข้าไปเล่นสักทีนะครับ โดยไม่ต่อ วี พี เอ็น meta ของ Pokemon ที ซี จี Live นะครับมันก็จะมี deck ตามกับโปเกมอนที่เป็นการ์ดจริงๆนะ tier หนึ่ง tier สองเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเรจิดาโกไม่ว่าจะเป็น Charizard อี เอ็กซ์ นะครับ Gholdengo หรือแม้แต่ Gardevoir อี เอ็กซ์ ก็ยังเป็น meta ใน Pokemon ที ซี จี Live นะครับ โดยสิ่งที่ผมคิดว่ามันทำให้ Pokemon ที ซี จี Live นะครับมี balance นั่นก็คือจาก weakness system ที่มันก็ไม่ได้ดีหรอกไอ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 ระบบเนี้ยระบบที่จะสร้าง damage ให้กับโปเกมอนที่แพ้ธาตุถึงคูณสองเนี่ย คือเจอเองแล้วมันจะรู้สึกแย่นะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้deck meta เก่งๆอ่ะพอไปเจอกับ deck ที่แพ้ธาตุมันก็แพ้เลยไง มันก็แทบจะสู้ไม่ได้ในทันทีเลย สมดุลมันก็เลยอาจจะกระจายกระจายได้เป็นในหลายๆ deck นะครับ เกมที่ สาม ครับ คือ Gwent เกมการ์ดนี้นะครับ เป็นเกมการ์ดที่run ด้วย community อย่างแท้จริง เพราะว่า Developer นะครับเลิกอัปเดตไปแล้ว ผู้เล่นต้องมา buff nerf กันเองนะครับ หรือที่เรียกหล่อๆกันว่า Project Gwentfinity นะครับ คือแบบ dev แบบกูไม่เอาแล้วกูไม่อัปเดตแล้วเว้ย ไปทำกันเองเลยนะ buff nerf อะไรก็โหวตกันเองแล้วกัน community ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มี meta ที่ดีเลย tier หนึ่งเนี่ยมีเก่งๆหลาย deck นะครับ ปัจจุบันก็จะมีพวก Nilfgaard พวก Northern Realm Syndicate นะครับ พวกนี้เนี่ยเก่งพอๆกันวัดกันได้เลย และในสาขาที่หนึ่งนะครับ เรื่องความ balance และ meta ที่ดีเนี่ยผมยกรางวัลนี้ให้กับ Gwent อย่างที่กล่าวครับว่า buff nerf ทำได้เองโดยผู้เล่น มันก็ต้องตรงใจกว่าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แม้ตัวเกมจะไม่ได้มีอัปเดตจาก Developer แล้วก็ตามนะครับ แต่ Gwent ก็ยังสนุกอยู่ในกลุ่มของผู้เล่นเดนตาย ผมหวังว่าพอ The Witcher สี่ ออกมาเนี่ย Gwent มันอาจจะกลับมามีกระแสและอาจจะมีกลับมาอัปเดตที่ตัวเกมหลักก็เป็นได้นะ เรามารอดูกันดีกว่าสำหรับ Gwent นะครับ เอารางวัลนี้ไปก่อนแล้วกัน ความ balance และ meta ที่ดี สาขาที่ สอง คือระบบสะสมการ์ด ผมจะให้คะแนนกับเกมที่มีระบบสะสมการ์ดที่เรียกว่าแฟร์แล้วกันคำว่าแฟร์ของผมเนี่ยคือผู้เล่นมีการ์ดแล้วก็เกมก็ควรจะมีตังค์ด้วย โดยตัวเกมที่เข้าชิงสาขานี้นะครับมี หนึ่ง Pokemon ที ซี จี Pocket
Pokemon Trading Card Game Pocket.
ผมให้คำนิยามกับเกมการ์ดนี้ว่าเกมจำลองการเปิดซองที่เขาเน้นระบบสะสมการ์ดอยู่ละนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดซองรูปแบบธรรมดา หรือว่าจะเป็นการจิกจากซองเพื่อนที่เรียกว่า Wonder Pick System นอกจากนี้ก็ยังมีระบบ Pack Point นะครับที่คุณเกลือมากๆเกลือนั้นก็จะไม่สูญเปล่า คุณสามารถเอาเกลือไปแลกเป็นการ์ดได้ ถือว่าดี และถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยระบบที่มีอ่ะยังดีไม่พอเลย เติมทองกับสปอนเซอร์เราครับ Elasticshop นะ ไปเติมทองกันได้ แพ็คใหม่จะมาละ เกมที่ สอง ครับคือ LegendOfRuneterra หรือว่า LoR เกมการ์ดขวัญใจสายฟรีที่ตอนนี้คุณแทบไม่ต้องซื้อการ์ดแล้ว เพราะคนไปเล่นโหมด พี โอ ซี กันหมดแล้วครับ Path of Champion สนุกกว่าเกมการ์ดโหมดหลัก ระบบสะสมการ์ดของเกมนี้ครับมีทั้งสิ่งที่เรียกว่า Wild Card ก็คือเอาไปจิ้มแลกการ์ดที่ต้องการได้เลยตามระดับความยาก shard หรือที่เป็นเศษเกลือสำหรับเกมนี้นะครับก็สะสมรวมกันไปแลกการ์ดได้อีก อีกทั้งยิ่งเล่นไปเล่นมานะครับเกมมีทั้งแจกกล่องแจกแคปซูลสำหรับเกมนี้ครับคุณ free to play ได้แบบสบายๆเลย คิดดูว่าระบบดีนะครับระบบสะสมการ์ดดีจนเกมเจ๊งครับ Riot ต้องเข็นเกมการ์ดใหม่ออกมาอย่าง Project K แถมยังใช้ art reuse จาก LoR ด้วยนะ สาม ครับคือ Heartstone และ Shadowverse ผมว่า สองเกมนี้ครับมีระบบ craft การ์ดคล้ายๆกัน ทั้งเปิดซองทั้งใช้ Dust ในการ craft การ์ดคล้ายๆกัน อย่าไปบอกใครนะว่า Shadowverse แอบก๊อป Heartstone อีกทั้งนะครับยังมีการไปฟาร์มการ์ดได้จาก Arena ผมก็ถือว่าเฮ้ยมันก็ดูดีเลยนะ ของ Shadowverse นี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่า Take Two นะครับ โดยผู้ชนะในสาขานี้นะครับ ได้แก่ Pokemon ที ซี จี Pocket แหม่ไม่มีลำเอียงเลย เพราะเกมนี้ครับ ผมไม่เรียกว่าเกมแบบเต็มๆแล้วกัน นี่คือเปิดซอง simulator ครับ สร้างมาเพื่อให้ทุกคนสะสมการ์ดอยู่แล้ว แถมยังเอาการ์ดไปโชว์เพื่อนๆได้นะครับ ตั้งโชว์กันใน community ได้ แล้วเรายังมองไปในภาพอนาคตสำหรับเกมนี้ครับ นั่นก็คือระบบ trade ยิ่งทำให้ ผมว่าออกนำอ่ะออกนำอ่ะเรื่องการสะสมการ์ดอะนะ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ แม้ว่าจะเป็นเกมที่ทำคอนเทนต์อยู่ในปัจจุบันก็ตาม ออกนำจริง ถ้าระบบ trade มาเนี่ยยิ่งไปกว่านี้อีก ถัดมานะครับ สาขา gameplay และความสนุกสนานนะครับ เกมที่เข้าชิงอันดับแรกนะครับ คือ Marvel Snap gameplay ของ Marvel Snap ครับทำออกมาได้โคตรดี คือเป็นเกมแรกเลยที่แหวกแนวจากขนบธรรมเนียมการ์ดปกติ ใช้เวลาต่อเกมครับไม่เกิน สาม นาที deck มี สิบสอง ใบสุ่ม location ทุกๆเกมทำให้การเล่นเนี่ยไม่รู้สึกซ้ำนะครับ แถมมีระบบคิวนะครับที่จะสามารถทำให้การเล่นต่อ หนึ่ง เกมเนี่ยไม่ใช่ หนึ่ง เกมอีกต่อไป คุณเล่น หนึ่ง เกมคุณอาจจะได้ reward เท่ากับ สี่ เกม หรือว่าคุณอาจจะเสีย reward มากกว่า สี่ เกมก็เป็นได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณจังหวะ snap ของคุณนั้นถูกหรือผิด มันเลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเฮ้ยมัน buff ได้ว่ะมันสนุกดีว่ะสองนะครับคือ Pokemon TCG Pocket เหมือนกับ Snap ครับ ดีไซน์ออกมาให้ใช้เวลาต่อเกมไม่นาน ย่อกฎจากเวอร์ชั่นการ์ดจริง ติดจี้ตีตีตีครบสาม point ชนะเกม สิ่งที่ทำให้เกมนี้นะครับ สนุกและตื่นเต้น gameplay อันเร้าใจครับ แถมยังมีทอยเหรียญหัวก้อย ให้ลุ้นกันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ทุกเกมตื่นตาตื่นใจ เกมที่ สาม ครับคือ Heartstone ครับ ที่ยกมาเพราะว่าเกมนี้นะครับโคตรใช้ดวง PokemonTCGPocket ที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยมันมีดวงทอยเหรียญใช่ไหมแต่ว่า Heartstone นะครับสนุกเพราะดวง ดวงเยอะจัดนะครับ Random อาร์ เอ็น จี บาบานะครับ ถ้าใครเคยเล่นตั้งแต่สมัย Yogg-Saron นะครับ จะรู้ดีถึงความใช้ดวงแบบดวงโคตรๆของเกมนี้นะครับ โดยปัจจุบันนะครับ Heartstone ก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับ การดีไซน์การ์ดให้มีการสุ่มพอสมควรใน Twitch ปัจจุบัน Heartstone ก็ยังเป็นเกมที่มีคนดูเยอะที่สุดนะ ในหมวดของ cardgame แต่ว่าคนอาจจะไม่ได้ดูหมวดการ์ดกันนะ ผู้ชนะในสาขานี้นะครับ ผมขอยกให้กับ Marvel Snap ครับ Marvel Snap เกมสนุกมากจริงๆนะครับ มันมี mechanic Snap นั่นแหละที่ทำให้เรา buff ฝ่ายตรงข้ามได้แม้ว่าการ์ดเราจะแบบการ์ดเราจะกากอะแต่เราก็ยังสามารถ buff ได้นะครับ คือเวลาที่แพ้ชนะในเกมนี้นะครับ มันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตัวของ meta ผมว่ามันก็ทำได้ดีนะอย่างที่ผมบอกไปในสาขาแรกนะครับ ว่ามัน buff nerf กันอยู่ตลอดเวลานะครับ การ์ดใหม่เข้าทุกๆสัปดาห์ด้วยนะ การ์ดใหม่เข้าทุกๆอาทิตย์นะครับ คือเราไม่ต้องแบบเป็นคนที่เล่นเก่งจัดก็ได้นะครับ แต่เราต้องเป็นคนที่จิตวิทยาดีเวลาเล่น Snap นะครับ นั่นเลยทำให้เกมการ์ดเนี่ยมันแตกต่างจากเกมการ์ดอื่นพอสมควร แล้วเรื่องดวงผมว่ากับ Snap เนี่ยมันมีแค่ดวงของ Location เป็นหลักแล้วกัน Location ก็มันปนๆกันไปผมว่าใช้ดวงไม่ได้เยอะมาก สาขานี้ผมเลยต้องยกให้กับ Marvel Snap นั่นแหละ ที่ หนึ่ง The best แห่ง gameplay และความสนุก รางวัลถัดมาครับคือสาขา Artwork Design สาขานี้นะครับผมยกให้กับเกมการ์ดที่มีดีไซน์ที่สวยงามนะครับ เกมแรกคือ Shadowverse Art card ของเกมนี้ครับจะเป็นสไตล์อนิเมะขาย waifu ครับ แถมยังมีการ co-op กับอนิเมะดังๆนะครับ เช่น Spy X Family สองนะครับคือ Marvel Snap อีกแล้วกับ Marvel Snap นี่คือติดมาหลายโพลมากนะครับ คือในเกม Marvel Snap นะครับมีสิ่งที่เรียกว่า Variant ครับ มันเลยทำให้มี Art Card นะครับหลายๆ แบบให้เราสะสม สาม นะครับคือ YugiohMasterDuel Art Card ของยูกิเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะครับ และนอกจากที่มันจะสวยเนี่ยมันมีเรื่องราวด้วยแล้วกัน มันมีstory ด้วยคือ art card แต่ละใบอ่ะมันจะมีแบบเนื้อเรื่องเชื่อมโยงกันอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นอ่ะกองกำลังกอบลินหรือว่ากากิโกโกกากิก้าโกโกกิกิเนี่ยมันก็มีเนื้อเรื่องของมันนะครับทำให้นอกจากการ์ดสวยแล้วยังมีstory โอ้ยลำบากใจในการเลือกจริงๆ Shadowverse ก็ดี มี waifu ยูกิโอมันก็มีstory Marvel Snap ก็มี Variant ที่แบบหลากหลายแนว แถมคนวาดยังคนวาดยังดี งั้นสาขานี้นะครับ ผมจะยกรางวัลให้กับ Shadowverse แล้วกัน Shadowverse แล้วกัน เพราะว่าผมเป็นคนชอบอนิเมะมาก แล้วก็เข้ามาเล่นเกมนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่า เอ้ย การ์ดมันมัน waifu มันสวยดีนะ แม้ว่าเกมมันจะได้รับความนิยมแค่เพียงในประเทศญี่ปุ่นนะครับ global ยังอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมาก แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเปิดภาค สอง ปีหน้านะครับสำหรับ Shadow World World Beyond ก็อาจจะกลับไปเล่นอีกครั้งนะครับ เพราะว่า art card เขาดูดีจริงๆ ต่อมาครับเป็นรางวัลในสาขา e-sport สาขาเนี่ยผมจะให้กับเกมที่ยังคงจัดทัวร์นาเมนต์จนถึงปัจจุบันแล้วก็ยังจัดได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ยังสนุกอยู่ เบอร์หนึ่งเนี่ยคือ Heartstone ครับ ถือว่าเป็นเกมการ์ดที่มี e-sport tournament อยู่ตลอด ทั้งจาก Official อย่างทัวร์ของ Grandmaster นะครับ ผมก็ดูตลอดเลยนะทัวร์นี้ แล้วก็ยังมีทัวร์นาเมนต์จากแฟนๆ ที่ก็ยังจัดกันอยู่ตลอดเวลา สอง คือ PokemonTCGPocket ครับทัวร์นาเมนต์ส่วนใหญ่ของ PokemonTCGPocket เนี่ยมาจาก community ล้วน และตอนนี้เนี่ยคือทัวร์เยอะมากเนื่องจากเกมมันยังเกมใหม่ด้วยนะ หากลองไปส่องในเว็บจัดทัวร์ยอดนิยมอย่าง Limitless นะครับ คือใครเป็นสายล่าเงินรางวัลถ้าจะมีแข่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อีกเกมนะครับ คือติดมาเป็น YugiohMasterDuel เกมนี้เนี่ยมันมันดังอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นยูกิเนี่ยแหละ ตอนแข่งทัวร์ World ของการ์ดจริงนะครับ Master Duel ก็จะติดสอยห้อยตามไปด้วย มีทัวร์ไปด้วย แล้วก็ยังมีทัวร์จาก commu อยู่เรื่อยๆนะครับ ทัวร์ไทยอาจจะน้อยลงแล้ว แต่ก็ยังมีจัดอยู่ในบางเจ้า ทัวร์ต่างชาติเท่าที่ผมไปลองตามดูมีแข่งเยอะนะ ทัวร์ของอ่าดีเคอย่างเงี้ย คือเกมเนี่ยมันขายได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เกมมันเกมการ์ดโนหนึ่งอ่ะ แล้วหลังจากที่พิจารณาเนี่ยครับผมขอยกรางวัลสาขานี้ให้กับ Heartstone แล้วกัน โดย Heartstone เนี่ยครับผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเหมาะกับคำว่า e-sport ดี มันเป็นเกมการ์ดดิจิตอลออนไลน์อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ และมันยังมีทัวร์จาก Official ด้วย คือถ้าไปเทียบกับ PokemonTCGPocket เนี่ยมันมีข้อมูลมาคร่าวๆแล้วว่า อ่า Official เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแข่งเวอร์นะครับ อาจจะเป็นเกมลูกลูกลูกเมียน้อยอยู่ในตอนนี้ แต่มันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ มันอาจจะมีก็ได้ในอนาคตถูกปะส่วน Master Duel เนี่ยครับเขาก็เน้นแข่งที่เป็นการ์ดจริงกันมากกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ขอพูดถึง Magic the Gathering หน่อยแล้วกันนะครับ Arena เนี่ยมันก็ได้อานิสงส์จากการ์ดจริงเหมือนกันนะครับ ก็คือแข่งการ์ดจริงมากกว่าการ์ดที่เป็นเวอร์ชันออนไลน์นั่นแหละ รางวัลนี้ก็เหมาะสมนะครับสำหรับ Heartstone รางวัลถัดมาคือรางวัลใหญ่สุดครับ Game Card of the Year ที่แท้ True Game Card of the Year จริงๆนะครับ เกมที่ผมชอบมากที่สุดในตอนนี้ในองค์รวมนะ ผมจะไม่มีแบบลำเอียงนะครับ รางวัลนี้นะครับ ผมยกมาเกมเดียวเลยแล้วกัน นั่นคือโปเกไม่ Marvel Snap คือตอนนี้นะครับเกมนี้เนี่ยคือเบอร์หนึ่งในด้านความนิยมของหมวด cardgame เลย ถ้าเกิดว่าไม่นับ ที ซี จี Pocket ที่มันเปิดใหม่แล้วมันก็เลยมีกระแสนะครับ แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ ที ซี จี Pocket ด้วย เนื่องจากว่ายังไม่ได้แบบ full version สักเท่าไหร่ Snap เนี่ยครับเลยเป็นเกมการ์ดโนหนึ่งในใจผมทั้งในด้านความสนุกและก็องค์รวมต่างๆ การดีไซน์เรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ คือดีไปหมดนะครับ มีโหมดมีอะไรหลายๆ อย่างให้ความสนุกเร้าใจ แล้วเผื่อใครถามนะครับว่าเกมไหนเป็นโนสองสำหรับผมนะครับ มันก็ต้องเป็นโปไม่ใช่ครับ เป็น Heartstone เป็น Heartstone นะครับ ถ้าคุณกลับไปเล่น Heartstone เนี่ย คือเข้าไปอ่ะเขามีเป็นระบบที่ผู้เล่นกลับไปเล่นอ่ะก็ได้ deck meta เลย ก็สามารถที่จะกลับไปเล่นเกมมันได้เลยนะครับ แต่ว่าพอกลับไปเล่น Heartstone เนี่ยก็ไม่ได้กลับไปเล่นโหมดการ์ดอยู่แล้ว ไปเล่น Battleground กัน น่าจะสนุกกว่าเยอะ แล้วก็มีอีกกลุ่มเกมการ์ดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยาก mention ถึงก็คือเกมการ์ดประเภทที่เป็นออฟไลน์นะครับ ที่ผมพูดไปข้างบนเนี่ยคือ rank จากเกมการ์ดออนไลน์หมดเลยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเกมการ์ดออฟไลน์เนี่ยมันอยู่นอกสายตาผู้คนนะครับ แต่ทุกเกมมันสนุกอะมันมันสนุกแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นนะครับ Slay the Spire นะครับ อันนี้ก็รอภาค สอง ภาคหนึ่งเนี่ยสนุกอยู่ละโคตรโคตรนะครับ Balatro นะครับ การันตีความสนุกด้วยการไปติดโนมินีของ Game of the Year นะ แถมยังได้ Game of the Year สาขา Mobile ปาดหน้า PokemonTCGPocket เกมที่เรารักไปด้วย และเกมนะครับ ขอยกให้กับ Wild Force ละกันเกมนี้ผมเล่นไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม มั้งเออแต่ว่าก็เอามาติดในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่เป็นไรอ่ะเกมมันดีนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมการ์ดแห่งปีสำหรับทุกคนเนี่ยคือเกมไหนนะก็ลองเมนเข้ามากันได้นะครับ คิดเห็นยังไง คิดเห็นไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เรื่องชอบเกมการ์ดเนี่ยผมว่าเรามีเหมือนกัน